ตอนเรียนจบเนี่ยคุณพ่อก็นั่งทำบัญชีให้ดูว่าเรามีหนี้อยู่ประมาณ สิบแปด ล้าน ในช่วงปี สี่สิบ ตรงนั้น เข้ามาช่วยแก้ปีแรกหนี้มันกลายเป็น ยี่สิบ ล้าน <laughs> เราเริ่มเรียนจบมีเครดิตทางด้านการเงินก็กู้เงินมาช่วยที่บ้าน
ค่ะ
เออแล้วไอ้กู้วันนั้นน่ะกู้มาก้อนเบิ่มเลยแล้วก็มาผ่อนได้แค่เดือนเดียวแล้วมันก็หมุนเวียนกลายเป็นว่าหนี้ส่วนบุคคลมันก็เพิ่มขึ้นมาด้วยก็เลยมาตั้งหลักว่ามันจะแก้ยังไงดีให้มันรอดอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ยุคนั้นนะถ้าใครจำได้ก็จะเป็นยุคที่หนังสือพ่อรวยสอนลูกอ่ะ Rich Dad Poor Dad เนี่ย
อาใช่อ๋อ
ออกวางจำหน่าย
นี่คลาสสิกเลย
คลาสสิกเราก็เป็นคนแรกๆที่อ่านแล้วก็เป็นที่มาให้เราเราแก้ปัญหาเรื่องการเงินนะครับเริ่มรู้จักที่จะเข้าไปเจรจากับธนาคาร เริ่มรู้จักที่จะลงทุนควบคู่ไปกับการแก้ปัญหาหนี้รู้จักการหารายได้เพิ่มในรูปแบบต่างๆแบบใหม่ๆซึ่งซึ่งในภายหลังผมเองก็กลายมาเป็นคนแปลหนังสือเล่มนี้พอเราแก้ปัญหาได้ใช้เวลาประมาณสักเจ็ดปีในการแก้ปัญหานะครับนี่
โอ้ ก็ถือว่าเร็วมากเลยนะคะ หนี้ก้อนใหญ่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่พอเราทำเป็นมันง่ายแล้วก็เราก็ได้ต่อยอดไปด้วยเพราะว่าตอนนั้นก็ถ้าเป็นยุคนั้นเนี่ยเราก็จะมีการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีอิสระทางการเงินตั้งแต่อายุประมาณสามสิบสี่
คำเตือน คริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิตอลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้